สวัสดีครับ ผมซัน BalconZoo นะครับ วันนี้เรามาในยามเย็นนะครับ เด็กๆก็รับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องทำไมอีกัวน่าทุกตัวถึงต้องจามนะครับ เดี๋ยวเรามาไขข้อสงสัยกันนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตกันไหมครับว่าอีกัวน่าของเราเนี่ย บางตัวจะมีอาการจามออกมาเป็นน้ำใสๆนะครับ ก็ทำให้เราตกใจกันเหมือนกันนะครับว่า อีกัวน่าของเราป่วยหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่านะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ สาเหตุการจามของอีกัวน่านะครับ เราจะแบ่งง่ายๆเป็น2ประเภทแล้วกันนะครับ ประเภทที่1ก็คือการจามเพื่อขับเอาแร่ธาตุส่วนเกินนะครับ ออกจากร่างกายนะครับ เช่น การขับเกลือและก็โพแทสเซียมนะครับ สาเหตุก็เกิดได้จากที่เขาได้รับสารอาหารพวกนี้นะครับ เกินเข้าไปในร่างกายนะ เขาก็เลยขับออกมาทางจมูกนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเวลาเขาจามออกมาเนี่ย ก็จะมีเป็น แร่ธาตุหรือว่าเกลือนะครับ ติดอยู่ตามจมูกก็มีหรือว่าติดอยู่ตามผนังที่เขาอาศัยอยู่นะครับ ถ้าใครที่เลี้ยงอีกัวน่าอยู่ภายในบ้านแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกันเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเขาจะมีอาการจามฟุดฟิตให้เราได้ยินอยู่ประจำนะครับ อย่างน้องเขียวนี่นะครับ ก็จามอยู่ในกรงเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันว่า อีกัวน่าเนี่ยเขาสามารถทำความเสียหายให้กับกรงเหล็กได้ขนาดไหนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นมุมที่เขาชอบอาศัยอยู่เป็นประจำนะครับ ชอบเกาะอยู่นะ แล้วก็ เราจะสังเกตได้ว่ามีคราบสนิมนะครับ ตามบริเวณมุมที่เขาอาศัยอยู่นะครับ เพราะว่า เมื่อเวลาที่เขาเกาะอยู่นานๆเนี่ย เขาก็จะพ่นเกลือออกมาเรื่อยๆนะครับ ตามโซนนี้ก็จะเป็นสนิมกันซะหมดเลยนะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าสำหรับกรงเหล็กนะ ก็ต้องคอยดูแลนะครับ เพราะว่าอีกัวน่าเนี่ย ขับเกลือออกมาก็ทำลายเหล็กอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเกลือกับเหล็กไม่ถูกกันนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงเป็นกรงไม้แล้วก็เป็นตะข่ายพลาสติกเนี่ยก็จะปลอดภัยหน่อยนะครับ ไม่มีการทำลายแบบนี้นะ อย่างของคุณอาทิตย์ตัวใหญ่ๆนะ เวลาจามเนี่ย เขาทำลายกรงเหล็กได้เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นสนิมเพียบเลยนะครับ และตรงนี้ก็คือโซนที่อยู่เก่าของคุณอาทิตย์นะครับ สังเกตได้ว่าคุณอาทิตย์เนี่ย จามซะจนโลหะบริเวณแถวนั้นนะครับ สีลอกออกมาเลยนะครับ ในส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือการจามจากการเป็นหวัดนะครับ อีกัวน่าเขาสามารถเป็นหวัดได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องคอยระวังเรื่องฝนนะครับ อย่าให้โดนมากจนเกินไป พยายามหาที่หลบฝนให้เขาด้วยนะครับ อาการของการจามจากหวัดเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าอีกัวน่าของเรามีอาการซึมนะครับ ไม่รับประทานอาหาร แล้วก็อาจจะมีน้ำมูก โป่งนะครับ เป็นลูกโป่งอยู่ที่จมูกก็มีนะครับ ถ้าเกิดอาการเป็นหวัดนะครับ ก็ให้ นำเขาไปตากแดดให้อบอุ่นนะครับ หรือว่าให้ความอบอุ่นจากหลอดไฟนะครับ เพื่อให้ร่างกายเขารักษาตัวเองได้นะครับ แต่ว่าระวังเรื่องความร้อนที่เกินไปด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงกลางคืนก็อาจจะปิดไฟเพื่อให้เขาได้พักผ่อนนะครับ หรือว่าถ้าใครมีที่เป็นหลอดเซรามิกให้ความร้อนที่ไม่มีแสงนะครับ ก็สามารถอุ่นในตอนกลางคืนได้ แต่ว่าต้องระวังเรื่องความร้อนเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีถ้าเขาร้อนเกินไปตลอดทั้งคืนเนี่ย อาจจะเป็นปัญหาเพิ่มขึ้นมาได้อีกนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอาการหนักนะครับ ยังไม่ดีขึ้นให้ไปพบแพทย์นะครับ ตามโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุหลักๆนะครับ ว่าทำไมอีกัวน่าทุกตัวนะครับ ถึงต้องจามนะครับ เพราะว่าเขาขับเอาเกลือนะครับ หรือว่าแร่ธาตุส่วนเกินออกจากร่างกายนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราโดนเต่าแย่งรองเท้าไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนายแบบก็คือน้องเขียวหวานและก็คุณอาทิตย์นะครับ ที่มาเป็นแบบให้เรานะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ เกี่ยวกับอีกัวน่าหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ก็สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง BalconZoo ด้วยนะครับ วันนี้ซัน BalconZoo แล้วก็เขียวหวานและคุณอาทิตย์ ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ